ชาเขียว นี่นะ วันนี้มีชาเขียวลูกวันนี้
นี่ขนมจีบขายยังไงฮะเนี่ย
ลูกละ2 บาทครับ
เป็นอะไรเป็นหมูใช่ไหมฮะ
หมูครับ หมูเป็นหมูแดงนะลูกหมูสับหมดนะ
มีซาลาเปาด้วยเนาะ
ครับ
ซาลาเปาขายง่ายคุณพ่อค้า
ลูกละ5 บาทครับ
ลูกละ5 บาทเนาะ
หนูอะไรนะลูก 10 บาทพอไหม
โอเคพ่อค้าวันนี้ขอบคุณมากนะครับ
ครับเดี๋ยวไม่ค่อยได้คุยกันนะเนาะ
ใช่ใช่ มาดูกันครับผม สวัสดีเพื่อนๆณขณะนี้ผมอยู่ที่ตลาดนัดวัดสากร เป็นนัดวันศุกร์ตอนเย็นครับผม แต่วันนี้พาเพื่อนมาแนะนำร้าน น้ำปั่นครับผม ลูกค้าเข้ากันไม่หยุดเลย เดี๋ยวเรามาดูว่ามีอะไรกันบ้างนะครับ พ่อค้าสวัสดีครับ ตักกันวุ่นเลยนะเห็นตักตั้งนานแล้วเนี่ย ยังไม่ได้หยุดเลย
แล้วหนูเอา10หรือ15ลูก10 บาท ไข่มุกไหม น้ำอะไรนะ กาแฟนะ หนูแก้วเท่าไหร่ลูก
ราคาเริ่มต้น10 บาทใช่ไหมครับ
5 บาท
โอ้5 บาทนะโอ้ยไม่ธรรมดาเนี่ยหายากแล้ว5 บาท15 บาท
5 บาท
10 บาท
10 บาท 5 บาทน้ำ เย็นนะ นี่5 บาท ละลายหน่อยนะ ค่ะ ลงครับ
ขายที่นี่วันไหนบ้างคุณพ่อค้า
ขายอยู่ตลาดหัวถนนนะครับหน้าโรงเรียนคลองพิษ
ที่นี่วันไหนฮะที่วัดสากรนี่
สหกรณ์สุขจันทร์ครับ
สุขจันทร์กี่โมงนะกี่โมงครับ
4 โมงครับ4 โมงถึง ยันเลิกอะครับ
อ๋อยันเลิกเลยนะโอเค
ไข่มุกไหมลูก
เดี๋ยวขายดิบขายดีเดี๋ยวขายไม่ทันทำไม่ทัน
นมเย็นนะ
ทางร้านมีแฟรนไชส์หรือเปล่าครับ
ไม่มีครับ
เอาไม่มีเนาะ ทำเองขายเองเลยเนาะ
ทำเองขายเอง
มีเยอะแยะแล้วมึงเอาไว้ไหน
เนี่ย ขอบคุณครับ เอา โค้กไข่มุกไหมลูก 10หรือ15ดีครับ อะไรดีลูกมีชาเขียวนะวันนี้กาแฟโกโก้มะพร้าวนมเย็นน้ำแดงน้ำส้ม แล้วก็ โยเกิร์ตลูกส้มหมดแล้ววันนี้
มีน้ำแดงใช่ป่ะเมื่อกี้ได้ยิน
ครับน้ำแดงได้อยู่ลูก
น้ำแดงแก้วใหญ่แก้วหนึ่งแล้วก็
ครับ
กาแฟแก้ว10 บาท
ของหนูโกโก้ใหญ่เนาะ น้ำแดงหนูเท่าไหร่ลูก
น้ำแดงแก้วใหญ่ กาแฟ10 บาท
ไม่ใส่อะไรนะลูกนะ
ไม่ใส่สักอย่าง
ครับของหนูลูก
ค่ะ
หมดพอดี
เวลาทำมันเยอะๆเลย
เป็นช่องแล้วโอ้โห
เต็มช่อง ทำให้มันเหลือบ้างดีทำให้พอดี
กาแฟหนูไม่มุกเนาะ
ไม่ค่ะ
น้ำแดงหมดอ่ะพี่ มีส้มมีโยเกิร์ตนมเย็นน้ำมี อะไรนะโยเกิร์ตอ้าวใส่นะหนูรอดดูนี่ โยเกิร์ตนะ ใส่วุ้นหรือใส่อะไรครับ
ก็มีอะไรนมเย็น
นมเย็นมีมะพร้าวมีชาเขียวกาแฟ ครับ ใส่มุกหรือวุ้นนะ อันนี้อะไรนะ
ไม่ใส่อะไรเลย
อันนี้โยเกิร์ตนะ
นมเย็นไม่ใส่อะไร หายหน้าหายตาไปไหนมาตั้งหลายวัน
ศุกร์ที่แล้วก็ไม่ได้ขาย
กลับบ้านแล้วปะ
ฮะ
อ้าวแล้วไปไหนอ่ะ
ชาติเขาเรียกกลับพักผ่อน พัก10 วันเกือบ10 วัน พักเกือบ10 วันชาติเรียกกลับ
ให้10 วันกันสัก10 วันกันเลย7 วันไม่ให้เลย
7 วันประมาณ7 วันครับ ก็เดี๋ยวนี้มันหายไวแล้ว แป๊บเดียวไม่กี่วัน 3 วันรู้เรื่องนะ
หน้า
ยาเลยนะซาบี้อ่ะ เจอจ่ายจบไป
หน้า
ว่าหายไปไหน
เออของสุกเนี่ย เนี่ยพี่หลอด ศุกร์หนึ่ง กับจันทร์
นี่ขนมจีบขายยังไงฮะเนี่ย
ลูกละ2 บาทครับ
เป็นอะไรเป็นหมูใช่ไหมฮะ
หมูครับ
อืม
อะไรลูก มีชาเขียวกาแฟ โกโก้มะพร้าวแล้วก็ น้ำโยเกิร์ต
เอาซาลาเปาไส้หมูหนึ่งลูกค่ะ
หมูเป็นหมูแดงนะลูกหมูสับหมดนะ
อ้าว
ค่ะ
มีซาลาเปาด้วยเนาะ
ครับ
ซาลาเปาขายง่ายคุณพ่อค้า
ลูกละ5 บาทครับ
ลูกละ5 บาทเนาะ
มีอะไรอีก
มีไส้ครีม
ไส้ครีมแล้วก็
ไอ้ไส้ครีมหมดลูกถั่วดำหมูแดง
เอาถั่วดำ
กี่ใบดีลูก
หนึ่ง
ใบเดียวเนาะ
จ่ายรวมกันนะของหนูเอาชาเขียวแก้วละ10แก้วหนึ่ง
ค่ะ ค่ะ <laughs> ชาเขียวแก้วละ10ไข่มุกนะคะ
ใส่ไข่มุกด้วยนะ หรือว่าแก้วละ 5ดี
ลูก
แก้วละ
ครับ
เออเอาแก้วละ5ก็ได้ค่ะลูกค้า
ครับ
แก้วละอันถูก
ของหนูเอาน้ำอะไร
ชาเขียว
ชาเขียว5 บาทนะ
เอาแดงแล้วก็โกโก้
แดงลุงหมดเลยลูกคนนี้โกโก้มี
มันเป็นโกโก้สอง
ไม่มุกหนึ่งไม่มุกหนึ่ง เอา
แดงไม่มี
ป่าไม่ได้โทรหาแต่ว่าจริงๆพี่เพราะว่าพี่ส่งแต่หางานต้องทำบัญชีรายชื่ออยู่แล้วไง
เดี๋ยวเอาโกโก้ให้หนูก่อนก็ได้
เนาะ มีชาเขียวลูกโยเกิร์ต
งานมัน เอานะแต่รู้มา พี่ก็รู้อยู่แล้ว
เอาแดงหมด
น้ำแดงหมดที่วันนี้เป็นโกโก้มะพร้าวชาเขียวกาแฟ แล้วก็โยเกิร์ต
โอเคใช่ไหม ไม่ใส่มุก
ชา
ชาเป็นชาเขียวนะครับ
ชาเขียวอะชาเย็นไม่มีใช่ไหมคะ
ชาเย็นไม่มีลูกวันนี้
เอาเป็นชาเขียวก็ได้ค่ะเอา15 บาทชาเขียว
ไข่มุกไหม
เอาค่ะ
หนูอะไรลูกไป
ยาน้ำแดง แล้วไม่เอาชาเย็น
วันนี้มีชาเขียวลูกวันนี้กาแฟโกโก้มะพร้าวลูก แล้วก็นมเย็น แล้วก็โยเกิร์ตลูกวันนี้
แก่นะ เอาชาเขียวไข่มุกแก้วใหญ่สองค่ะ
เนาะ มึงเอาอะไร เอาอะไร ชาเขียวเหรอหรือกาแฟ มีกาแฟครับโกโก้มะพร้าว
ชาดีกว่าชา
ชาเป็นชาเขียวนะครับ
ชาไข่แก้วหนึ่งแล้วก็ เรียกอะไรนมมะพร้าว
นมเย็นน้ำแดงมาไอ้น้ำแดงไอ้น้ำแดงหมดครับมะพร้าวแล้วก็โกโก้ มะพร้าวก็โยเกิร์ต หนูอะไรนะลูก ชาเขียวนะลูกเนาะ ลูก อะไรลูกหนู หนูแก้วเดียวนะลูกเนาะ
ชาเขียว เอาคนเยอะ ไม่ตัน
ลูก ของ ครับ
เอาชาเขียว
10เลยไม่ใช่ลูก10 บาท15
20
15
ใช่
ไข่มุกไหมลูก
ไข่มุกชอบปะไข่มุก แล้วก็โยเกิร์ตไข่มุกยำ
15เหมือนกันนะลูกนะ
เดี๋ยวนี้ขายดีน่าจะหมดแล้วนะเนี่ย
ร้อนมั่งเนาะ ของหนูหลอดยาวนะลูกนะด้านหน้านะลูก
ชาเขียวแก้วแบบนี้แก้วหนึ่งใส่ไข่มุกด้วย
ครับผม
ร้อนจัดขนาดน้ำในหม้อต้มอยู่ยังร้อนเลย
นี่อะไร
ชาเขียว
นี่ชาเขียว
นี่นะ
จ้ะ
แล้วก็อะไรอีกนะพี่โยเกิร์ตใช่ไหม
จ้ะ
พี่ใส่วุ้นไหมโยเกิร์ตหรือไข่มุก
ไม่ใส่อะไรเลย
ครับ
ตีมะพร้าว ตีมะพร้าวอบตเก่าใช่ไหม
ฮะ
ใช่ที่ขายอ่ะ
นู่นหน้า
เพราะวันนี้เขาไม่มีตลาดนัด
ตลาด วันนี้ไม่มีพี่ศุกร์กับจันทร์จะไม่มี
เมื่อกี้ขับไปผมว่า
ครับ ถ้าวันธรรมดาใส่เลยพี่หลอดยาวนะหลอดยาวหลอดใหญ่พี่
เลยนึกออก
เออนั่นแหละครับ เพราะวันธรรมดาจะขายอยู่ที่
เอาเฟิร์นไปอะไร ไปต่อ
ว่าไงลูก
ไปเขียว
แป๊บนะ ชาเขียวไข่มุกไหม อันเดียวนะลูกเนาะ ใช่ไหมคะ
ใช่ค่ะวันนี้ไอเตียไม่มา
อ๋อเทียบไปไหนเนี่ย
เตียไปต่างจังหวัด
หนูอะไรนะเมื่อกี้
กาแฟใส่ไข่มุก10 บาท
10 บาทนะ ของหนูอะไรนะลูก หา10 บาทพอไหม
โอเคพ่อค้าวันนี้ขอบคุณมากนะครับ
ครับเดี๋ยวไม่ค่อยได้คุยกันนะเนาะ
ใช่ใช่ จะฝากอะไรหน่อยไหมฝากร้านหน่อยไหม
ฮะ
ขาย วันจันทร์เนาะ
อ๋อวันจันทร์ครับพี่จันทร์กับศุกร์เย็น
จันทร์กับศุกร์เย็นเนาะ
อ๋อชาเขียวแก้วหนึ่ง ซาลาเปามันเหลือสองไส้นะครับ
ขอบพระคุณสำหรับการรับชมและติดตามครับผมอย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดติดตามกดกระดิ่ง เป็นกำลังใจให้ช่อง R Hlong Foody ด้วยนะครับกับรายการมาดูกันสวัสดีครับผม
แดงหมด น้ำแดง เปาเหลือไส้ถั่วดำกับไส้หมูแดงครับ ครับผมมาครับ ครับ
มาดูกันครับผม